จริงๆอาหารที่เห็นขายตามออนไลน์หรือตามท้องตลาดทั่วไปจะต้องพิจารณาเรื่องส่วนประกอบของอาหารนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขียนว่าเป็นเรื่องของมีฮอร์โมนการเจริญเติบโตเป็นส่วนประกอบอาจจะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าฮอร์โมนการเจริญเติบโตไม่สามารถอยู่ในรูปรับประทานได้ค่ะ ปัจจัยที่ส่งเสริมเรื่องของความสูงอะค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของพันธุกรรมก็คือความสูงของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองปัจจัยต่อมาก็จะมีเรื่องของลูกของท่านมีโรคประจำตัวอะไรไหมที่อาจจะส่งผลอาจจะทำให้มีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติไปเรื่องภาวะโภชนาการที่ทานน้อยเกินไปหรือว่าทำให้น้ำหนักตัวน้อยเกินไปก็จะส่งผลต่อเรื่องความสูงเช่นกันเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายว่ามีการสร้างปกติเพียงพอหรือเปล่าเรื่องการนอนที่เพียงพอการออกกำลังกายรวมถึงนมที่ทานได้เพียงพอหรือเปล่าด้วยค่ะ จริงๆเด็กๆทุกคนควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะเพราะว่าการทานอาหารที่ครบห้าหมู่และเพียงพอเนี่ยมันจะได้สารอาหารรวมถึงแร่ธาตุต่างๆที่เพียงพอนอกจากนี้ควรจะทานนมด้วยเพราะว่านมเป็นสิ่งที่มีแคลเซียมและวิตามินดีซึ่งช่วยส่งเสริมเรื่องความสูงได้ดีทีเดียวถ้าทานเพียงพอควรทานอย่างน้อย สามถึงสี่ แก้วต่อวันหรือว่ามากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีต่อวันค่ะ การออกกำลังกายก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเจริญเติบโตและความแข็งแรงของกระดูกนะคะโดยเฉพาะการออกกำลังกายที่ได้วิ่งแล้วก็กระโดดเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของทำให้กระดูกมีแรงกระทำกับพื้นแล้วก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะแนะนำว่าควรออกกำลังกายอย่างน้อยประมาณสามสิบนาทีต่อวันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ถึง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เรื่องของการนอนมีผลต่อการเจริญเติบโตทีเดียวเพราะว่าฮอร์โมนการเจริญเติบโตเนี่ยจะหลั่งได้ดีตอนช่วงกลางคืนจะเริ่มหลั่งตอนช่วงหัวค่ำประมาณ สองถึงสาม ทุ่มแล้วก็หลั่งเยอะตอนช่วงที่เราหลับลึกๆค่ะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้น้องๆทุกคนนอนแต่หัวค่ำไม่อยากให้เกินสามทุ่มแล้วก็ระยะเวลาการนอนก็อย่างน้อยให้ถึงแปดชั่วโมงขึ้นไปค่ะ